สวัสดีค่ะแนนค่ะ ตอนนี้นะคะแนนก็อยู่ที่ทาริสาคลินิกค่ะ แล้วเพื่อนๆดูสิคะด้านนี้เนี่ยรู้สึกว่ามันมีความหย่อนคล้อยแล้วก็บวมกว่าอีกด้านหนึ่งแล้วคือเป็นด้านที่แนนถนัดด้วย ปล่อยไว้อย่างนี้ไม่ได้ค่ะ วันนี้นะคะแนนก็เลยจะมาปรึกษาคุณหมอค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปปรึกษาคุณหมอพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ ไปกันเลย
ก็จากปัญหาที่น้องแนนกังวลนะครับหมอก็ดูแลก็คือด้านขวาจะดูหย่อนกว่าข้างซ้ายนะครับทำให้ดูรู้สึกเหมือนว่าแก้มด้านขวาจะใหญ่กว่านะครับซึ่งปัญหานี้มันคือความหย่อนก็คือวิธีแก้ปัญหาที่ดีที่สุดก็คือการทำ HIFU นะครับโดย HIFU จะสามารถยกกระชับแก้มขึ้นไปทำให้กรอบหน้าชัดขึ้นด้วยโดยหมอจะเน้นการทำด้านขวามากกว่านะครับเพื่อปรับให้มันใกล้เคียงกันมากยิ่งขึ้นนะครับ
แล้วมันจะเจ็บไหมอะคะ
ไม่เจ็บเลยครับสบายมากมีทั้งแปะยาชามีทั้งครับ
เราจะเห็นผลเลย
หลังทำจะยกประมาณสัก 20-30% นะครับโดยจะชัดที่สุดประมาณสัก 1-2 เดือนหลังทำครับ อันนี้หมอว่าทำข้างซ้ายเสร็จแล้วนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับข้างขวาจะเห็นเลยนะครับว่าข้างซ้ายดูยกมากกว่าชัดเจนนะ
ยกกระชับมากเลยค่ะคุณหมอโหแตกต่างกับอีกข้างหนึ่งเลยค่ะ
ได้ครับงั้นเดี๋ยวหมอทำอีกข้างหนึ่งให้นะครับ
ได้เลยค่ะ เย้ในที่สุดแนนก็ทำ HIFU เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะผลลัพธ์ค่ะ บอกเลยค่ะเพื่อนๆว่ามันไม่เจ็บเลยค่ะแล้วใบหน้าก็กระชับมากยิ่งขึ้นทำให้กรอบหน้าชัดขึ้นเวลาถ่ายรูปท่าไหนก็มั่นใจค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่มีปัญหาแบบแนนแนนแนะนำเลยค่ะ ให้มาทำ HIFU ที่ไทยสาคลินิกค่ะก็จะได้ผลลัพธ์แบบนี้